สวัสดีจ้าพี่น้องมากินข้าวเช้านำกันจ้าพี่น้อง มื้อนี้ได้ ซุปบักเขือ ก้อยไข่มดแดง ผักเฮาก็มีหน่อไม้ผักปังลวก ผักกาด ผักชีหอมผักชี ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆจ้าพี่น้องมาจ้า อันนี้ของตาหน่อย มาจ้าพี่น้อง กินข้าวนำกันเนาะจ้า
หิวข้าวหิวข้าวหดต้นไม้พึ่งแล้ว กินบ่นี่ กินแล้วบ่เมื่อคืน กอกลอกขาหมูมาพี่น้อง สวัสดีเด้อครับผมมา กับข้าวเหนียว หนึ่งไม้ๆหอมๆครับผม ไข่มดแดงอยู่ทงอยู่ทาก็กินแนวนี้แหละพี่น้อง มีแต่อาหารสันเลิศเด้นี่
ลวกผักปัง
โอ้ย คุยกับเขียก่อนเด้อ โอ้ยเล็บก็คือดำๆแท้
เล็บข่อยก็ดำ
เป็นหยังวะ
ข่อยคัดหม้อ
กุดข่อยกวดทาน แซ่บ ผักปัง ก้อยไข่มดแดง บัวน้ำใส่กระติก น้ำแข็งบ่ใส่บ่ ลืมบ่ ยังกัด
แซ่บ
แกนเข่าเลยบ่ ก็ลอกหมูเหลือจะมื้อคืนนี่ล่ะแพ้ว่าเลยมื้ออุ่นให้ แซ่บบ่
เดี๋ยว
เอาไปให้ยาเนี่ย
ไปย่าหมกนึง เดี๋ยวมื้อบ่ายๆสิขัวแม่เป้งกินเมี่ยงแม่เป้งนำกันจ้ะ หน่อไม้
ครับ มา เสียงอีหยัง
เสียงไก่ หน่อไม้อ่อนๆพี่น้อง
สั่งหญ้ามาปลูกอยู่ หญ้ามาจั่งสิปรับพื้นที่ให้มันเรียบ ปลูกหน้าบ้าน
เขาว่าจะบอกเจ้าหญ้าตู้อันไว้ทั้งหมด
ต้องพี่บอก ทางนี้นะ
สดเอาพ่อ
คือเดี๋ยวก็จะปลูกหญ้ามันเนาะ
แม่น เจ้าปลูกหญ้าแล้วเจ้าก็เว้นช่องไว้ ข่อยสิปลูกดอกไม้ยาวไปยาวไปจั่งซี้
ทำไมเนาะ จังก้นออก
บ่
ให้หญ้าติดก่อน บ่มีปัญหา
บ่เสียดายบ่
โอ้ย หญ้าก้น ถ้ามันแตกขึ้นมา แล้วเราก็จั่งขยาย ฝนบ่ตกจักเทื่อ ลุงใหญ่ได้สูบน้ำใส่ข้าว ฝั่งทางนี้เฮาก็ตายเด้อ
ข้าวจนตายพี่น้อง
มันฮ้อนแหม บ่มา บ่ตกจักเทื่อเลย เหงื่อปากเหงื่อคอ
ซดเอาแบบ
ไม่เหลือความสุขอยู่นอกทุ่งพี่น้อง สบายสบาย ชิวๆ อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ด บ่ได้วุ่นวายกับไผ มากินข้าว
มากินข้าวย่า
มา มา ม่วนๆ ชิวๆ
ส่วนเราสิย่างฮอดบ้าน ส่วนเราสิย่างฮอดบ้านวะ ย่างตกเป่ากับใคร
เพียง บ่หนักหรอก กินกับข้าวเจ้าครับ
สด สดเอามันจังแซ่บ
หูจังซี่มาอยู่บ้านโดนแล้วพี่น้อง มันอยู่เฮ็ดอยู่ไฮ่อยู่นาโดนแล้ว บ้านสวน ใส่มันหยัง
ว่าแต่เสียเวลากับเรื่องไร้สาระ โอ้ยแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บ
พี่น้องมีที่มีทางอยู่ไฮ่อยู่นากะออกมาอยู่นาคือยังแต่หน่อยนี่รับรอง สุดยอด
หากิจกรรมเฮ็ด
กินข้าว
ออกมาเอาหยังบุ ออกมาหยังบุ กินแต่ผักอิ่มแล้วเด้
เหรอ
เรามาหยังทำแล้วเนี่ย เจ้าอย่าบอกเราลืมบอกแล้วมาจ่อหิ้งพระให้ข่อยเด้อ
อย่างไงใส่ เอาไปไหนอยู่เฮียนได้ล่ะ เนี่ย มาที่กระเบิดเนาะวันฮะที่กระเบิดโอ้ มากินข้าว
เจ้ามาจ่อนั่นให้ข่อยแหน่เด้อ
จ่อหยังอีก
จ่อหิ้งพระ
หิ้งพระ
ใส่หิ้งพระให้ข่อยแหน่
โอ้ จ่อใส่ยังไงหิ้งพระ
เดี๋ยวให้มันมาก่อนข่อยสั่งอยู่มื้อนี้ละ
เมื่อสาบปูนมีห้องน้ำเพิ่น
ข่อยจงอันนั้นไว้ให้อยู่
ในห้อง
เออเอานั้นมาแต้มข่อยนำเนี่ย
อิหยัง
ฮู้
ปูนขาวอันนี้นี่
เจ้า
มันบ่ใหญ่ได้เอาอันนั้นเนี่ย
อ๋อปูนขาวอยู่ในหั่นบ่ผสม
อยู่ในสอบ
ผสมน้ำเลยแปะเลยเดียวแล้วอู้แล้วเดียว
เจ้าเฮ็ดบ่เป็นดอกเรามาเฮ็ด
เดี๋ยวใส่กันอยู่นี่
ปูนขาวอยู่ในหั่น ยังโอ้เพิ่นวางอยู่เทิงเฮียนเทิงหัว
เดี๋ยวหิ้งพระมามื้อนี้ล่ะข่อยสั่งอยู่
อืมเออ เออเห็นมา สาบของน้ำแล้ว อืม
ว่ามันสาบในบ้านคุณบ่แม่นบ่
สาบแล้วแล้วในบ้าน อิ่ม
ข่อยก็อิ่ม
ไปกินข้าวเหนียวบ่ได้หลาย กินเหมือนกันเนาะ กรอบ
แซ่บครับพี่น้อง ที่สดนี่ให้มันเบิด แนวมัก
เนื้อน้ำสับกับ ถ้าเราสั่งหิ้งพระมาหาซื้อบ่มี
มีอยู่ แต่ว่ามันเป็นแบบ
บ่ถูกใจ
บ่ถูกใจแม่พี่น้อง
เอาไว้ใส่ละปูนบัด
ฮะ
ปูนอยู่หลังบ้าน
ยังบ่
เจ้าบ่กินข้าวบ่ก้อยไข่มดแดง
โอ้ยว่านไปใส่ โอ้ย ไข่มดแดงซื้อ
เออ ซื้อแล้วไปแย่
เอาอยู่บ้าน
ไปแย่บ่เป็นเนาะ
แต่ว่ามันถ้วยของใหญ่นึงตัว อย่างเงี้ยได้มัด
เออ จะบ่บาปเลยนะ เผ็ด หน่อไม้นี่ก็แฮงเผ็ดเด้น่ะ บ่แม่นว่านี่เด้พี่น้อง บ่ทันได้อาบฮอดน้ำล้างหน้าแล้วล่ะจ้ะ ก็สิบ่ทันอาบ ก็สิบ่ทันได้อาบน้ำนะ บ่ทันได้ถูเฮือน ตื่นเช้ามา นึ่งข้าว เฮ็ดแนวกิน ล้างถ้วย ล้างขวดนมให้ลูก แล้วก็ ตาหน่อยกวาดเฮือนแล้ว เดี๋ยวแพรสิไปถูจ้ะ ผ้าม่านมาวันศุกร์ แพรเริ่มขายของแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง เริ่มขายของคือเก่าแล้ว มีปลาส้ม ปลาส้มกิโลละ 150 บาทจ้ะ แล้วก็ เนื้อแดดเดียว หมูแดดเดียว หมูแดดเดียวกิโลละ 500 เนื้อแดดเดียวกิโลละ 600 แล้วก็ปลาร้าสับกระปุกละ 100 เดี๋ยวถ้ามีส้มไข่ปลาแพรสิบอกเด้อจ้ะพี่น้อง ช่วงนี้มันหน้าร้อน ส่งไปมันก็อาจสิ มันสิเปรี้ยวแหมจ้ะพี่น้อง แล้วก็ไส้กรอก ไส้กรอกกิโลละ 250 ได้ 16 ข้อจ้ะ ได้ 15 16 ข้อ แล้วก็มีค่าส่ง 80 บาท มีค่าส่ง 80 บาทเด้อจ้ะพี่น้อง สิสั่งหน่อยสั่งหลายแพรก็คิด 80 บาทจ้ะ เพราะว่าเรทมัน 80 บาท ถ้ามันเกินมาแพรก็ออกให้บ่เป็นหยังจ้ะ ให้พี่น้องได้กินของแซ่บๆ เนาะ
ไปก่อน
ค่ะ
สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้ะพี่น้อง